วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาเล่นด่าน Obby ที่จะต้องขับรถมอเตอร์ไซค์กันดีกว่านะ
มาแล้วฉันมากันแล้ว
อยากจะบอกว่าวันนี้ก็มีด่านใหม่ด้วยละขอบอก
ด่านใหม่อะไรของพี่ฝนเนี่ย
ด่านไฟเขียวแล้วก็ไฟแดง red light green light
อ้าวแล้วเราจะขี่ไปยังไงอะ
<laughs> ก็นี่ไง red light green light เหมือนเดิม
รอด้วย
มาแล้วเข้าปุ๊กปิ๊กพี่เอกอยู่ไหนอะ
อยู่หลังสุดนี่ไง
มาแล้วเข้าตอนนี้เขาบอกว่าถ้าเราผ่านไปได้เราจะไปด่านต่อไป
แบบนี้ก็ไปเร็วเลยสิ
ใช่ถูกต้องเลยเพราะว่าพวกเราขับรถมอเตอร์ไซค์
เบรกเกือบไม่ทันเลยฉันขี่จักรยานคนเดียว
<laughs> มาเร็วเข้าสีแดงสีแดงเอออะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนแย่แล้ว
พี่ฝนไปไหนแล้วเนี่ย
พี่ฝนไม่ผ่าน
ไม่ผ่านได้ไงกัน
นี่ไงไม่ผ่านหยุดไม่ทัน
ก็ไฟแดงเขาให้หยุดอยู่แล้วนี่นะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องมาใหม่
ทำไมมาใหม่อ่ะ
ต้องมาใหม่ไงเพราะว่าพวกนายก็ไม่ผ่านเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วเมื่อกี้พวกเราก็ไม่ผ่านเหมือนกันน่ะ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ผ่านกันหมดเลย
ด่านต่อไปเป็นด่านอะไรเนี่ย
ฉันก็ยังไม่รู้เหมือนกันเลยฉันยังไม่เคยมาเล่นนะ
จริงหรือเปล่าที่พี่ฝนไม่เคยมาเล่นเนี่ย
ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้เตรียมพร้อมไปด่านต่อไปกันดีกว่า
ด่านต่อไปจะเริ่มในอีกสาม สอง หนึ่ง
มาแล้วเดี๋ยวก่อนนะนี่เราจะขับรถมอเตอร์ไซค์เล่นด่านกระจกจริงๆเหรอ
ด่านกระจกแล้วฉันถนัดไปแล้วนะ
<laughs> เดี๋ยวปุ๊กปิ๊กนายไปได้ไงอ่ะ
ก็กระโดดไปเลยแบบนี้ไง
กระโดดไปเลยเหรอ
ใช่แล้ว
กระโดดไปเลยแต่แบบว่ากระโดดไปยังไงอ่ะ
ก็กระโดดมาธรรมดาให้อยู่บนกระจกอ่ะ
กระโดดไปธรรมดาแต่ว่ากระจกไม่หล่นนี่นะ
ไม่หล่นอยู่แล้วเพราะว่าฉันมองกระจกเป็น
<laughs> เดี๋ยวก่อนนายมองกระจกเป็นได้ไง
ฉันเป็นแมวฉันมีเลนตาสองชุด
สุดยอดไปเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ปุ๊กปิ๊กนายเป็นหัวหน้าแล้ว
ฉันเป็นหัวหน้างั้นเหรอ
ใช่ตอนนี้นายเป็นหัวหน้า
<laughs>
เดี๋ยวฉันจะตามนายไป
งั้นตามมาเลยลูกน้อง
มาเร็วเข้านี่ไงปุ๊กปิ๊กนายเก่งชะมัดเลยวันเนี้ย
ปุ๊กปิ๊กมองรู้เรื่องได้ไงว่าไหนกระโดดไม่ได้ไหนกระโดดไม่ได้
จริงด้วยผ่านแล้ว
มันเป็นความสามารถพิเศษเฉพาะตัว
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องผ่านไปได้อย่างสบายสบายแน่นอน
ตามปุ๊กปิ๊กไปเราต้องผ่านแน่นอน
<laughs> เดี๋ยวก่อนฉันเริ่มไม่มั่นใจแล้วล่ะปุ๊กปิ๊ก
ไม่มั่นใจเรื่องอะไรกันนะ
ไม่มั่นใจตัวฉันเองเนี่ยฉันจะหลุดหลายรอบแล้ว
กระโดดมาเลยไม่หล่นหรอกพี่ฝน
<laughs> นี่ไงมันลื่นนะเพราะว่าเราขับรถมอเตอร์ไซค์ไง
จริงด้วยฉันเป็นแค่จักรยานคนเดียวฉันกระโดดไปนี่เกือบจะไม่ถึงอยู่แล้วเนี่ย
นายเก่งมากเลยแล้วเดี๋ยวก่อนนั่นใครหล่นลงไป
เหมือนกับว่าพี่เอกจะกระโดดเลย
<laughs> นี่ไงฉันบอกแล้วว่าจักรยานกับมอเตอร์ไซค์น่ะต่างกันขับจักรยานน่าจะไปได้ง่ายกว่านะ
จักรยานสำหรับด่านนี้ไปได้ง่ายๆเลยนะ
อยากจะบอกว่าขับมอเตอร์ไซค์ก็ผ่านเหมือนกันนี่ไงผ่านแล้วสำเร็จ
ดีใจด้วยนะพี่ฝนนะ
สุดยอดไปเลยพวกปิ๊กนายเป็นหัวหน้าเลยวันเนี้ย
แล้วพี่เอกไม่มาทำไงอ่ะ
พี่เอกไม่มาเดี๋ยวรอด่านต่อไป
รอด่านต่อไปงั้นเหรอ
ใช่ด่านต่อไปจะเป็นด่านอะไรอยากรู้จังเล ย
ด่านต่อไปฉันว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ล้วนแน่เลยนะ
ด่านมอเตอร์ไซค์อย่างนั้นเหรอ
นั่นไงว่าแล้วเชียว
นี่คือด่านอะไรกันนะพวกเรา
ไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นด่านที่ต้องขับไปยาวๆอ่ะ
นี่ไงฉันรู้แล้วด่านออบบี้แต่ว่าจะต้องขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วฉันจะตามทันได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันขอนำไปก่อนโอ้โหเกือบหล่นเหมือนกันนะเนี่ย
พี่ฝนไปถึงไหนแล้วเนี่ย
พี่ฝนผ่าน
ผ่านแล้วเหรอ
ใช่พี่ฝนผ่านปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหนอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กเป็นไงบ้างอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กนายผ่านหรือเปล่า
นี่ไงผ่านแล้วฉันตามมาแล้วเห็นเปล่า
สุดยอดไปเลยคราวนี้ปุ๊กปิ๊กเก่งมากเพราะฉะนั้นด่านต่อไปเราจะต้องผ่านอย่างแน่นอนแหละ
แต่ว่าเมื่อกี้พี่เอกไม่ผ่านนะ
ไม่ผ่านเหรอ
งั้นแข่งกันใหม่ดีกว่า
ใช่เราอาจจะต้องแข่งกันใหม่ดูเหมือนกับว่าเรากลับมาที่ด่าน red light green light เหมือนเดิม
ไม่ต้องกลัวตามฉันมาเลยทุกคน
คราวนี้เราอาจจะต้องใช้สมาธิขั้นสูง
มาเลยพี่ฝนตามมาได้เลย
ตามมาได้เลยไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ยังไฟเขียวอยู่
ไฟเขียวมาได้แต่ไฟแดงมาไม่ได้
<laughs> นี่ไงมาแล้วไฟแดงต้องจอดก่อน
ไฟแดงจอดไฟเขียวแล้ว
ไฟเขียวแล้วผ่าน
ฉันผ่านแล้วเห็นเปล่า
นายเก่งมากเลยเดี๋ยวฉันขอจอดก่อนเพราะว่าตอนนี้ไฟแดง
เหลือแค่สิบวิเองนะ
สิบวิสุดท้ายผ่านอย่างแน่นอนเพราะว่าฉันขับมอเตอร์ไซค์
ถ้าเป็นด่านที่เราต้องวิ่งน่าจะไม่ผ่านนะ
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
ฉันมองเห็นเพื่อนบินข้ามไปเลย
เพื่อนบินข้ามไปได้ไงอ่ะ
เขามีมอเตอร์ไซค์ระดับเทพ
มอเตอร์ไซค์ระดับเทพงั้นเหรอ
น่าจะใช่นะ
เพราะฉะนั้นนะนะ ปุ๊กปิ๊กนายเป็นหัวหน้า
มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวฉันกระโดดตามไปเองก็แล้วกัน
ตามมาเลยนะ
เอาแล้วพี่เอกไปไหนอ่ะ
อ้าวเมื่อกี้ยังอยู่กับพี่ฝนเลยไม่ใช่เหรอ
<laughs> เดี๋ยวยังอยู่แล้วหายไปไหนต่อหน้าต่อตา
แล้วเขายังไงเขากระโดดลงไปเหรอ
น่าจะใช่นะ
เขาน่าจะกระโดดแล้วก็ไม่ถนัดเพราะว่าเป็นมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ก็อาจจะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้นายจะต้องพาฉันข้ามผ่านด่านนี้ไปให้ได้แหละ
ไม่ใช่ปัญหาโดดตามมาได้เลย
นี่ไงผ่านนายรู้ได้ยังไงอะว่าเราจะต้องกระโดดไปที่กระจกแผ่นไหนอะ
กระจกที่มองเห็นเงาตัวเองไง
กระจกที่มองเห็นเงาตัวเองฉันยังไม่เห็นอะไรเลย
มันต้องเห็นดิถ้าไม่เห็นก็จะกระโดดผิดอันน่ะ
<laughs> งั้นฉันตัดสินใจแล้วปุ๊กปิ๊ก
ทำไมอ่ะ
ฉันจะไม่มองแล้ว
ไม่มองก็กระโดดตามฉันมา
ใช่ฉันจะกระโดดตามนายไปอย่างเดียว
ทางนี้
ทางขวานะ
ทางขวาแล้วก็อันนี้ทางขวาเหมือนเดิม
ทางขวาเหมือนเดิม
อันต่อไปก็ทางขวาเหมือนกัน
เดี๋ยวฉันจะพยายามลองดูกระจกก่อนนะว่าจะสามารถไปได้หรือเปล่า
งั้นก็ดูต่อไปกระโดดตามฉันมาแล้วกันนะ
นี่ไงเราจะต้องกระโดดไปทางขวาดูยังไงฉันก็มองไม่เห็นอยู่ดี
มองเห็นมองเห็น
ฉันมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นตอนนี้ฉันจะกระโดดตามนายไป
ก็กระโดดตามฉันมาเลยขวาหมดขวาหมด
ขวานะ
ขวาหมดขวาหมด
อ่ะได้เลยได้เลยเพราะฉะนั้นตอนนี้จะกระโดดไปแล้ว
ขวาหมด
เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กทำไมนายบอกช้าจัง
ก็บอกแล้วไงว่าขวาหมด
งั้นตอนนี้นายจะต้องเข้าแข่งขันแทนพวกเราแล้วล่ะ
นี่เหลือฉันอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย
ใช่เหลือนายอยู่คนเดียว
แต่ว่าเมื่อกี้เห็นมีเพื่อนอยู่อีกคนนึงนี่นา
ใช่เพื่อนคนนี้เขาบอกว่าเขาจะแข่งขันกับนาย
จะแข่งได้ไง เขามอเตอร์ไซค์แถมไวกว่าฉันอีก
เขาเป็นระดับเทพเลยพวกเรา
ใช่แล้วเขาขับกลับมาหาฉันด้วยนะ
เขาคงอยากจะรู้ว่านายจะขับผ่านไปได้หรือเปล่าไง
อ๋อเขาขับมาดูว่าฉันขับผ่านได้หรือเปล่าง่ะเหรอ
นี่ไงนายผ่านมาแล้วดีใจจังเลย
แล้วทำไมพี่เอกถึงหายไป
แล้วพี่เอกไปไหนอ่ะ
ก็อยู่บนรถเหมือนเดิมแต่ทำไมมองไม่เห็นน่ะ
เดี๋ยวก่อนจริงด้วยพี่เอกหายตัวเพราะฉะนั้นตอนนี้เราอาจจะต้องผ่านด่านไปทั้งแบบนี้นะนะ
ดีนะที่ยังมองเห็นมอเตอร์ไซค์
เอาละนะตอนนี้ด่านต่อไปเป็นด่านกระจกคราวนี้เราจะต้องผ่านไปทั้งหมดให้ได้เลย
ตามฉันมานะทุกคนนะ
ได้เลยเดี๋ยวจะตามไปดูเหมือนกับว่าเพื่อนเขาจะนำหน้าพวกเราไปแต่เดี๋ยวก่อนนั่นเพื่อนเขากำลังบอกเส้นทางเรา
มอเตอร์ไซค์เขาบินได้ยังไงอ่ะ
มอเตอร์ไซค์ระดับเทพ
อ๋อเขาบินได้แบบนี้นี่เอง
ใช่ นี่ไงเราจะต้องกระโดดเพื่อนไปไหนอ่ะ
เพื่อนกระโดดลงไปแล้วอ่ะ
เพื่อนกระโดดหล่นเหรอ
เดี๋ยวพี่เอกตามไปทุกคน
นี่ไงเพื่อนเราเขากำลังพยายามบอกเขาบินได้
เขาบินได้แล้วเขามาทำให้กระจกบางอันแตกทำให้เรากระโดดง่ายขึ้นนะ
ดีจังเลยเข้าใจดีมากเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องข้ามผ่านไป
แต่ไม่เป็นไรยังไงฉันก็มองเห็นอยู่ดีอ่ะ
พี่เอกมาแล้วค่ะคราวนี้เราจะต้องผ่านไปได้ทุกคนนะ
ปัญหาคือแผ่นไหนมั่งอะพี่ฝนเมื่อตะกี้ไม่ได้มองอะ
ไม่ได้มองเหรอ
แผ่นนี้ละมั้ง
เรื่องใหญ่แล้ว
น่าจะแผ่นนี้แหละ
<laughs> พี่ฝนก็จำไม่ได้เหมือนกัน
อ้าวแล้วพี่ฝนตกลงไปแล้วใครจะจำอันก่อนหน้านี้อะ
ไม่เป็นไรปุ๊กปิ๊กนายจะต้องบอกเส้นทางให้กับพี่เอกแล้วล่ะ
มันไกลเกินไปฉันมองไม่เห็นแล้วอ่ะ
งั้นเราอาจจะต้องไปเรื่อยๆ
งั้นพี่เอกก็กระโดดไปตามดวงแล้วกันนะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนระวังปุ๊กปิ๊กนายบอกเส้นทางก่อน
น่าจะอันขวานะ
ขวาเหรอ
ใช่แล้ว
ผ่านดีใจด้วยนะคราวนี้พี่เอกจะต้องผ่านไปด่านต่อไปให้ได้เพราะว่าพี่ฝนนะกลับมาอยู่ที่เดิม
แล้วพี่เอกจะผ่านยังไงอ่ะ
ต้องผ่านไปให้ได้แน่นอนเลยเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย
กระโดดตามฉันมาก็ผ่านแล้ว
ใช่ถูกต้องกระโดดตามปุ๊กปิ๊กไป
นี่นะขวาแล้วก็ซ้าย
ขวาก่อนนะแล้วค่อยซ้าย
แล้วก็ซ้ายหมดเลย
<laughs> เดี๋ยวก่อนขวาแล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวาเปล่า
ไม่ขวาดิต้องซ้ายหมดเลย
ซ้ายหมดเลยนะ
ผ่านแล้วครั้งแรก
ผ่านแล้วสุดยอดไปเลยทั้งสองคนเป็นกำลังใจให้ตอนนี้พี่ฝนอยู่ที่ที่เดิม
แล้วพี่เอกจะไปยังไงเนี่ย
<laughs> ขับตรงไปเลย
ดีนะยังเห็นมอเตอร์ไซค์ตัวเองอยู่อะ
ผ่านไปได้คราวนี้ไม่ยากแล้วล่ะ
ผ่านได้จริงๆเหรอ
ใช่ผ่านได้จริงๆกระโดดอย่างเดียว
อ้าวหล่น
โอ้โหปุ๊กปิ๊กนายเป็นความหวังของหมู่บ้านแล้ว
นี่ฉันก็พามาถึงตรงนี้แล้วยังจะหล่นนี่กันเนี่ย
นายผ่านด่านเก่งมากเลย
นี่ตกลงมีฉันคนเดียวหรือไงที่ผ่านนะ
ใช่วันนี้นายเก่งมากเลยเพราะฉะนั้นนะนะเราไปด่านต่อไปก็ดีกว่า
ต้องยอมปุ๊กปิ๊กเขาเลยนะเพราะว่าเขาผ่านทุกด่านจริง
ใช่แต่แบบว่าด่านนี้ยากกว่าเมื่อกี้นี้อีกนะขอบอก
ๆยากจริงเปล่าเดี๋ยวขอไปลองดูหน่อย
ด่านนี้เป็นด่านลาวา เราจะผ่านด่านไปได้จริงหรือเปล่า
ผ่านง่ายมากนี่อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอันนี้มอเตอร์ไซค์ไต่ผนัง
ไม่ใช่ผนังพี่ฝนแต่เป็นรั้ว
เป็นรั้วเหรอ
เป็นรั้วเหล็กที่เป็นตาข่ายอ่ะ
เพราะฉะนั้นเราอาจจะผ่านไปได้แบบสบาย
ผ่านยากเหมือนกันนะระวังด้วย
นี่ไงผ่านแล้วโอ้โหมีกับดักลาวาจริงๆด้วย
โดนลาวาไม่ได้เลยอ่ะพี่ฝน
ใช่โดนลาวาไม่ได้เลยแถมลาวาพุ่งขึ้นมาอีกต่างหาก
เขามีลูกบอลไฟด้วยเหรอ
ใช่มีลูกบอลไฟ
ระวังด้วยนะมาทางนี้ทางนี้
นี่ไงเราอาจจะต้องใช้สมาธิหน่อย
มาแล้ว
มาแล้วผ่านบุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหน
เมื่อกี้ฉันตกอะโดนที่เป็นเข็มกวาดลงไปอ่ะ
เป็นลาวาระวังให้ดีนะ
เนี่ยมันเป็นเข็มเหมือนกับเข็มนาฬิกาเลยกวาดฉันลงไปเมื่อกี้เนี่ย
แต่เดี๋ยวก่อนบุ๊กปิ๊กนายหายตัว
หายตัวไปได้ไงอ่ะ
นายหายตัวไปแล้ว
ฉันจะมองเห็นตัวเองอยู่เลย
<laughs> แต่ว่าฉันหล่น
พี่เอกก็มองไม่เห็นปุ๊กปิ๊กเหมือนกันน่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอาจจะต้องข้ามผ่านด่านที่นี่ไปให้ได้เลย
เหมือนด่านเมื่อกี้ที่พี่เอกหายไปใช่ไหม
นี่ไง ลาวา
ลาวาเอาแล้วลาวาขึ้นเหรอ
ใช่ลาวาขึ้นมา นี่ไงไม่ใช่สิเขาเรียกว่าอะไรนะเส้นทางหล่นลงไป
อ๋อแผ่นหินน่ะหล่นลงไป
ใช่เป็นกับดัก
แล้วพี่ฝนไปไหนแล้วเนี่ย
พี่ฝนอยู่นี่ไง
พี่เอกมองไม่เห็นพี่ฝนแล้ว
นี่ไงพี่ฝนผ่านแล้วผ่านโอ้โหอยากจะบอกว่าผ่านมาแล้วก็หล่นอยู่ดี
ฉันมองเจอพี่ฝนแล้วนะแต่ว่ามองไม่เห็นพี่เอกอะ
นั่นไงพี่เอกกำลังผ่านข้ามไปเพราะฉะนั้นด่านลาวาที่นี่ยังอีกยาวไกลเราอาจจะต้องกระโดดข้ามไปเรื่อยๆโอ้โหหล่น
พี่ฝนผ่านไปยังไงอะ
นี่ไงกระโดดไปเรื่อยๆกระโดดข้ามผ่านมา
ผ่านได้ยังไงนะ ของพี่เอกพอกระโดดไปแล้วเขาก็กระโดดกลับมา
กระโดดกลับมาใหม่เหรอ
ใช่เขากระโดดกลับมาเองอะ
<laughs> ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะพวกเราเนี่ยมีความสามัคคีกันมากเลยในการผ่านด่านผ่านด่านเล็ดไล่กินไล่แล้วที่สำคัญด่านลาวาที่นี่ยาวไกลมากๆเลย
และถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย